พูดเลยนะรูดวิ่ง35นะครับส่วนตัวเจาะผมให้37 35 34 38นะครับ
เตือนวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีสมาชิกนะครับผม มาครับรับฟังแนวทางจากผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนะ มาครับมาครับ ว่างๆรับแนวทางครับผม พูดเลยนะรูดวิ่ง35นะครับส่วนตัวเจาะผมให้37 35 34 38นะครับ57 53 50 51นะครับ
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ